ก็ได้มาประมาณนี้แหละนะคะ ได้มาด้วยกัน 6 อย่างนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ วันนี้นะคะแม่นุชก็ออกไปห้างแถวบ้านมาค่ะ ได้มาด้วยกัน 2 ถุงนะคะ แต่เดี๋ยวแม่นุชจะรีวิวของจากร้านเอเซียก่อนจากร้านเอเซียจากร้านแขกที่ห้างแถวบ้านนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่นุชก็จะรีวิวเจ้าของในถุงนี้ว่าแม่นุชได้อะไรมานะคะ พอแม่นุชไปร้านเอเซียไปร้านแขกหรือว่าไปร้านไทยมาแม่นุชก็จะมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะคะว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้าง ราคาเท่าไหร่นะคะ บางทีอาจจะเป็น ประโยชน์บ้างกับผู้ส่งออกคนไทย หรือว่าจะได้รู้ว่าอะไรที่ปลูกแล้วส่งมาขายที่นอร์เวย์ได้บ้างนะคะ รอดูค่ะ เดี๋ยวเอาของออกจากถุงแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแม่นุชก็จะรีวิวให้ดูนี่ได้มา ได้ฟักทองมาด้วยนะคะ แต่ว่าฟักทองที่นี่จะไม่เหมือนฟักทองที่บ้านเรานะคะ เดี๋ยวแม่นุชเอาออกจากถุงแล้วรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ได้มาไม่เยอะค่ะ วันนี้ความตั้งใจจริงของแม่นุชคือตั้งใจไปซื้อพริกนะคะ เพราะว่า พริกหมดนั่นเองค่ะ ได้ผักสดมา ก็ช่วงนี้เป็นยุคประหยัดค่ะ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะคะ อะไรที่ซื้อแบบ ของที่ไหนถูกก็ไปที่นั่นพูดง่ายๆแบบนี้เลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ทั้งที่ เอเซียทั้งร้านเอเซียทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตนอร์เวย์แม่นุชว่าราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือนั่นแหละแม่นุชก็เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะว่าที่ไหนถูกก็ไปอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ยุคนี้เป็นยุคประหยัดยุคต้องรัดเข็มขัดเหมือนที่บอกว่าโตขึ้นมาใฝ่ฝันว่าอยากจะกินของแพงๆตอนนี้อะไรอะไรก็แพงแพงนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ไทยนะคะ ต้องบอกว่าที่นอร์เวย์เองตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่อง ค่าน้ำมันกับค่าไฟโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟนี่คือเป็นอะไรที่แบบ มันเจ็บปวดใจมากจะซักผ้าทีไม่รู้จะบอกว่าต้องวางแผนเพราะว่าค่าไฟแพงมาก แล้วพรุ่งนี้นะคะแม่นุชก็สั่งฟืนมาไว้สำหรับหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเข้าใบไม้ร่วงจะเข้า autumn แล้วนะคะ ก็สั่งฟืนมาไว้เยอะๆเพราะว่า หน้าหนาวค่าไฟนี่คงจะเจ็บปวดมากขนาดหน้าร้อนค่าไฟนี่อยู่ประมาณ10,000กว่าบาทนี่คือแบบ แพงมากนะคิดดูโอ้แม่นุชก็วันเวิร์ไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรมาจากร้านแขกบ้างนะคะ ค่ะทีนี้นะคะก็มาดูกันเลยว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้างจากการไปร้านแขกที่ห้างแถวๆบ้านนะคะ จะรีวิวให้ดูแบบชิ้นต่อชิ้นกันเลยนะคะแม่นุชได้มานี่เป็น green tea นะคะ หรือว่าชาเขียวแบรนด์ของอังกฤษนะคะลอนดอนขนาด 500 กรัมแบบนี้ กล่องหนึ่งอยู่ที่ 75 โครนค่ะ หรือว่า 262 บาท 50 สตางค์นะคะ ตอนนี้1 Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ 3.5 ไทยบาทนะคะแม่นุชเป็นคนที่ติดดื่มชาเขียวมากคือขาดไม่ได้นะคะ ชาเขียวร้อนๆเวลาเครียดๆจริงๆแล้วในตัวชาเขียวเองก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของการเผาผลาญด้วยเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เดี๋ยวไว้วันหลังแม่นุชเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่าดื่มชาเขียวแล้วดียังไงนะคะ ผ่านไปค่ะมาต่อกันที่อีกอย่างหนึ่งแม่นุชได้นี่ เป็นผักชีลาวมานะคะ ผักชีลาวแม่นุชไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น product มาจากประเทศอะไรนะคะ เพราะว่าเขาใส่กระบะขายแล้วก็เป็นกำแบบนี้ตัดรากออก เพราะว่า ปกติแล้วถ้าซื้อจากร้านเวียดนามหรือว่าจากร้านไทยผักชีลาวเนี่ยจะเป็น Product of Thailand นะคะ แต่ว่าอันนี้แม่นุชซื้อมาจากร้านแขกแถวแถวบ้านนะคะ ผักชีลาวกิโลหนึ่งอยู่ที่ 109 โครนนะคะ หรือว่า 381 บาท 50 สตางค์แม่นุชได้มา 178 กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ 19.40 โครนค่ะ 67 บาท 90 สตางค์นะคะสำหรับผักชีลาวแบบนี้เนาะ จริงๆแล้วในอาหารฝรั่งเขาก็ใส่นะคะ จริงๆแล้วต้องเรียกว่าผักชีฝรั่งถึงจะถูก เพราะว่าในเมนู ของฝรั่งของชาวยุโรปเองเขาก็จะใส่ผักชีลาวแบบนี้นะคะ หอมมาก แต่ไม่รู้จะเอามาทำแกงอ่อมค่ะ ผ่านไปนะคะ มาที่ ความตั้งใจหลักแม่นุชก็คือพริกนะคะ พริกหมดมา 2-3 วันแล้ว แล้วทำอาหารไม่ได้ใส่พริกนี่คือมันแบบ มันบ่แซ่บจ้ะแม่นุชได้พริกแบบนี้มานะคะ พริกชี้ฟ้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากประเทศอะไร เพราะว่าเขาใส่กระบะไว้แล้วเราก็ตักเอาขนาดที่เราต้องการนะคะ พริกชี้ฟ้าพริกแดงแบบนี้ราคากิโลกรัมละ 109 โครนนะคะ หรือว่า 381 บาท 50 สตางค์แม่นุชได้มา 384 กรัมนะคะ อยู่ที่ 41.86 โครนนะคะ หรือว่า 146 บาท 51 สตางค์นั่นเองค่ะสำหรับพริกแบบนี้ ถ้าไปซื้อที่ร้านเอเซียหรือว่าที่ร้านเวียดนามเขาจะมีเป็นแพ็คขนาด 80 กรัมนะคะ อันนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็น product มาจากกัมพูชานะคะ ผ่านไปค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่นี่เป็นกระเทียมจีนนะคะ ก็เป็น Product of China เพราะว่าเขาเป็นกระเทียมจีนนั่นเองขนาด 500 กรัมแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 25 โครนค่ะ หรือว่า 87 บาท 50 สตางค์นะคะสำหรับกระเทียมจีนกลีบใหญ่ ๆ แบบนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ ซื้อมาห่อหนึ่งก็กินได้นานมาก ผ่านไปค่ะ แล้วก็ แม่นุชก็ได้นี่มาค่ะ เป็นสควอตนะคะ สีแบบนี้แม่นุชเคยเห็นเฉพาะที่ร้านแขกร้านที่ห้างแถวๆบ้าน เป็นร้านอื่นเขาก็จะขายสควอตที่เป็นลูกยาวๆ แล้วก็สีเขียวนะคะ สควอตหรือว่าซูกินี่อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ราคาอยู่ที่ สำหรับสควอตราคาอยู่ที่ 1 กิโล 49.90 โครนนะคะ 174 บาท 65 สตางค์ค่ะ แต่ว่าแม่นุชได้มาอยู่ที่ 700 กรัมนะคะ หรือว่า 7 ขีดอยู่ที่ 34.93 โครนค่ะ 122 บาท 15 สตางค์นะคะ ก็นั่นแหละมีผักชีลาวมาแล้วแม่นุชก็จะเอาเนี่ยแหละเจ้าสควอตนี่แหละค่ะมาทำแกงอ่อม ใช้แทนบวบได้นะคะแม่นุชไม่เห็นมีบวบไทยขายหรือว่าถ้ามีขายก็จะแพงก็เลยใช้เจ้าบวบฝรั่งหรือว่าสควอตหรือว่าซูกินี่แทนไปก่อนละกันนะคะ ก็เหมือนกันค่ะแม่นุชไม่ได้อ่านว่าเป็น product มาจากประเทศอะไรนะคะ เพราะว่าเขาใส่กระบะแล้วเราก็หยิบเฉพาะที่เราต้องการเราเลือกได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แม่นุชได้นี่มา เป็นฟักทองนะคะ ฟักทองแบบนี้หน้าตาแบบนี้ที่บ้านเราน่าจะไม่มีนะคะ ถ้าเป็นฟักทองที่ไทยก็จะเป็นผิวแบบขรุขระนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับฟักทองอยู่ที่กิโลกรัมละ 39 โครนนะคะ หรือว่า 136 บาท 50 สตางค์แล้วฟักทองลูกนี้ล่ะ ฟักทองลูกนี้อยู่ที่ 2,051 กรัมนะคะ 80.03 โครนค่ะ หรือว่า 280 บาท 11 สตางค์นั่นเองค่ะ ฟักทองแบบนี้ที่บ้านเราไม่มีนะคะแม่นุชเคยซื้อเม็ดพันธุ์ของฟักทองแบบนี้แหละไปให้แม่ที่ไทยนะคะ ปลูกไปให้ยายที่ไทยปลูกปรากฏว่าปลูกไม่ได้จริงๆ ฟักทองที่ไทยเหมาะกับสภาพอากาศที่ไทย เพราะว่าด้วยความที่ว่า เปลือกของเขาแบบนี้ค่ะ เปลือกของเขามีความบางกว่า มันจะไม่ขรุขระเปลือกบาง แล้วก็ แดดบ้านเราค่ะ แดดแรงยายบอกว่าปลูกแล้วมันจะเหี่ยวมันจะอะไรแบบนี้แล้วก็อะไรอะแมลงวันอะไรที่ไข่ใส่พวกผักผลไม้อะไรแบบนี้คือง่ายมากแบบมีศัตรูเยอะมากก็ นั่นแหละค่ะฟักทองที่ไทยเหมาะกับสภาพอากาศที่ไทยนะคะ ก็ประมาณนี้แหละแม่นุชเอามารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันแม่นุชจะเอามาทำแกงฟักทองนะคะเป็นแกงแดงคือแบบอร่อยมากหวังว่าจะมันนะคะ ฟักทองแบบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นของที่ไหนแต่โดยส่วนมากแล้วฟักทองแบบนี้จะเห็นช่วงซัมเมอร์ปลายๆแบบนี้จะเห็นมีปลูกที่นอร์เวย์นะคะเป็นข้าวโพดเป็นฟักทองเป็น ผักหลายๆอย่างก็จะสามารถปลูกได้ในช่วงซัมเมอร์นะคะ วันนี้ก็ได้มาประมาณนี้แหละค่ะ ได้มาด้วยกัน 6 อย่างนะคะ ตั้งใจจริงก็คือนั่นแหละไปซื้อพริกแล้วก็ได้ นู่นนี่นั่นแถมมาบ้างอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็อะไรก็แพงแม่นุชก็ เหมือนที่บอกเพื่อนๆนั่นแหละค่ะว่าอะไรกินได้ก็กินกินไปอย่าไปซีเรียสมากก็ <laughs> แม่บอกว่าไม่ต้องทำอาหารให้มันอร่อยมากก็ได้เพราะทำอร่อยมากแล้วมันจะกินเยอะนางว่างั้นนะแม่นุชก็เลยแบบอะไรกินได้อะไรแทนกันได้ก็ใช้ไปแต่ว่าขาดพริกมา 2-3 วันนี้คือแบบไม่ไหวไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้มา 6 อย่างค่ะหมดไปเท่าไหร่เอ่ยหมดไป 276.22 โครนค่ะ คิดเป็นเงินไทยบาทก็คูณ 3.5 อยู่ที่ 966 บาท 77 สตางค์ค่ะ เดี๋ยวมนุษย์ถ่ายภาพรวมให้ดูนะคะ สำหรับ 966 บาท 77 สตางค์นะคะ ก็ได้มาประมาณนี้แหละนะคะ ได้มาด้วยกัน 6 อย่างนะคะ ก็จะเป็นสควอชฟักทอง ชาเขียว ผักชีลาว กระเทียม แล้วก็พริกแบบนี้ค่ะ 966 บาท 77 สตางค์หรือ 276.22 โครนค่ะ ค่ะแม่นุชก็ถ่ายภาพรวมให้เพื่อนได้ดูกันแล้วนะคะว่าได้อะไรมาบ้างสำหรับ 966 บาท 77 สตางค์นะคะ ก็ได้มาด้วยกัน 6 อย่างที่ไปร้านแขกมานะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เป็นคลิปการรีวิวสินค้าหรือว่า product ที่มาจากร้านเอเซีย ร้านแขกนะคะให้เพื่อนได้ดูกันค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่นุชก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆทุกๆการติดตามรับชมเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ คุณแม่ขาชาแนลล้ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ บาย